ไปดูกันนะครับว่ามันคืออะไร มีตรงนี้เอ้ยนี่ไงมีรูป อันนี้เหรอ อันนี้เหรอรอยเท้ายักษ์เออยักษ์จริงว่ะ เอาเลยครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGame วันนี้ทุกท่านนะครับก็อยู่กับรายการพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมกันแล้วนะครับยังไงนะครับวันนี้ต้องขอบอกไปก่อนเลยนะครับว่าพอดีผมเป็นร้อนในนะครับอาจจะมีบางคำที่พูดไม่ค่อยชัดนะครับยังไงก็กราบขออภัยล่วงหน้าเลยนะฮะและแน่นอนครับวันนี้เราก็จะไปเที่ยวรอบโลกโดยการใช้ Google Map เหมือนเคยเลยนะครับจากพิกัดที่ท่านผู้ชมให้กันมาสำหรับใครที่ไปเที่ยวโลกของ Google Map แล้วไปเจออะไรแปลกๆเนี่ยก็สามารถก๊อปพิกัดมาให้ผมได้นะครับหรือถ้าเกิดก๊อปพิกัดไม่เป็นเนี่ยก็สามารถก๊อปทางลิงก์มาได้เลยแล้วก็มาโพสต์ใต้คลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์ตอบถามไปด้วยนะครับว่าจะพาไปดูอะไรโอเคท่านผู้ชมเรามาดูพิกัดแรกของวันนี้เลยดีกว่านะครับพิกัดแรกของวันนี้นะฮะจากคุณวิกรปิ่นลำนะครับบอกว่าใบไม้ติดรถแฮชแท็กพิกัดรอบโลกนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาแล้วก็พิกัดมาใส่เลยฮะ ใบไม้ติดรถนะครับต้องใส่เราต้องลงไปเป็น Street View ตรงนี้ไปดูกัน ใบไม้ติดรถอ๋ออันนี้เหรออันนี้คือใบไม้เหรอ เออน่าจะเป็นใบไม้ท่านผู้ชม ติดยาวเลยยาว ยาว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 เฮ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นั่นมัน เมนนี่นะนี่มัน ข้างวัดนี่นะ ทำไมตรงนี้มันดูแบบเหมือนมีพลังงานอะไรบางอย่าง <laughs> นี่ถ้าเกิดแบบบ้านใครผ่านแบบซอยเนี่ยตอนกลางคืนอะ หลอนเหมือนกันนะผู้ชมเนี่ยต้องผ่านขี่รถผ่านตรงเนี้ยโอ้หลังวัดเนี่ย อุ้ยน่ากลัวจังอ่ะใบไม้หายไปแล้ว ใบไม้นะครับมันค่อยๆหล่น ค่อยๆหล่นค่อยๆหล่น ค่อยๆหล่นมาตรงนี้หายไปแล้ว ที่นี่นะครับอยู่ในประเทศไทยด้วยนะฮะ อยู่ในจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่โคราชนั่นเองนะครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับ คือซอยหลังวัดตรงนี้นี่น่ากลัวมากฮะ วัดบ้าน ละโวนะครับ มีใบไม้ติดตรงกล้อง Street View นะครับน่าสนใจดี โอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้ครับเราไปดูที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดต่อมานะครับจากคุณสิริกรปิ่นลำเดี๋ยวนามสกุลเดียวกับคนแรกเลยนะครับเป็นญาติกันหรือเปล่าครับเนี่ย คนนี้นะครับบอกว่ามันคืออะไรครับแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ให้พิกัดมานะครับเราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกัน เป็น เกาะแห่งหนึ่งไม่ใช่เกาะสิเป็นขั้วโลกใต้นะครับ นี่นะครับแล้วก็มีตรงจุดๆนี้ครับเราต้อง กระโดดลงไปเหรอ เราต้องทำยังไงอะ ต้องกระโดดลงไป ในขั้วโลกใต้อะ เดี๋ยวนะมันไม่ได้เหมือนผมคิดไว้ เดี๋ยวทำไม <laughs> มันเป็นหน้า <laughs> ดูหน้าคนนี้ดิ ทำไมมันเป็นหน้าจอคนนี้มันผมนึกว่าลงไปแล้วจะเป็นเรือหรือเป็นอะไรเงี้ยนะครับ แต่อันนี้มันโอ้โหโจโจ้โจโจ้ เดี๋ยว มันเป็นรูปแบบเหมือนมือถือต่อๆกันอะต่อกันเป็นวงกลมอะดูดิ อะไรครับเนี่ย คืออะไรมีโจโจ้มีหน้าคนนี้มีอะไรอีกอันนี้คืออะไร หน้าจอเกม <laughs> อันนี้ TikTok น่าจะ TikTok แน่เลยแล้วก็มีน้องหมาแล้วก็แตงกวาดองน้องหมาแตงกวาดองคืออะไร <laughs> ดูหน้าเด็ก มีตัวนี้ด้วยนะครับ น่าจะคนน่าจะเอามาปักไว้มั่วๆนะครับไม่รู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไรแต่ว่าฮาดีนะมีโจโจ้ด้วย โอเคพิกัดนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมากครับใครอยากมาก็ มาก็ได้เลยนะครับอยู่ตรงส่วนนี้นะครับตรงยอดแหลมตรงนี้ของขั้วโลกใต้นะครับทำไมต้องมาแปะไว้ตัวนี้ด้วยโอเคท่านผู้ชมเราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับ พิกัดต่อมานะครับจากคุณจอร์จจาร์ดนะครับบอกว่า มีอะไรน่าสนใจมากกว่าผู้ชายเดินเล่นกับหมา พิกัดรอบโลกนะครับแล้วก็ให้พิกัดมาเราก็พิกัดมาใส่แล้วก็ไปดูกัน อันนี้ก็น่าจะต้อง Street View ลงไปเหมือนกันนะครับ โอ้มี2จุดด้วย ปึ๊บ โอ้ยสวยมากเลยเดี๋ยวเอาเนี่ยผู้ชายเดินเล่นกับหมานะครับ เดี๋ยวคนนี้ เขาใส่เสื้อใช่ไหมเดี๋ยวท่านผู้ชม <laughs> น่าจะเป็นเกาะอกนะครับดูจากมุมนี้นี่แบบไม่ดีเลย <laughs> ไม่ดีเลยดูดิ น่าจะใส่เกาะอกเลยครับเพราะว่านี้ยอดเข่าขนาดนี้นะครับ อันนี้มีพระเยซูด้วยนะครับ โอ้ยสวยมาก โอ้ยสุดลูกหูลูกตาท่านผู้ชม โอ้ที่ไหนเนี่ย ที่นี่ครับอยู่ที่ อิตาลีนะครับ อิตาลีอยู่ตรงนี้นะครับประเทศไทยอยู่ตรงนี้นะฮะนี่เดินทางมาตรงนี้นะครับจะอยู่ในยุโรปนะครับนี่ สเปนโปรตุเกสฝรั่งเศสนะครับอังกฤษอยู่ตรงนี้นะครับตัวนี้ก็อิตาลีนะครับอยู่ตรงเทือกเขาตรงนี้โหสวยมาก มันมี2จุดแล้วท่านผู้ชมลองดูอีกจุดหนึ่งตรงนี้คืออะไร เอ้าอันนี้เป็น ฤดูหนาวนะครับมีหิมะจุดเดียวกันเลยเห็นปะ โอ้โหหิมะท่านผู้ชม แบบนี้ก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นหิมะ ที่เดียวกันเลยนะครับแต่คนละฤดู ว้าว ตรงนู้นยังไม่ค่อยมีหิมะเลยนะครับแต่ตรงนี้เยอะเลยฮะ เต็มไปหมดแล้วอะ น่าจะเป็นจุดที่สูงกว่า อันนี้คือจุดเมื่อสักครู่นี้ตอนไม่มีหิมะโอ้สวยมาก ว้าว นะครับแต่ที่จริงน่าสนใจของวันนี้นะครับนี่เลยสงสัยนะครับ <laughs> มีความสงสัยนี่น่าจะเป็นนักปีนเขาป่ะนักปีนเขาจริงจังอันนี้น่าจะอยู่ที่นี่หรือเปล่า เขาแต่งตัวชิลมากนะครับ โอเคที่นี่สวยมากๆเลยนะครับ เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยนะครับท่านผู้ชม พิกัดต่อมานะครับจากคุณสุกัญญากันหาจันทร์นะครับบอกว่ารอยเท้ายักษ์ที่อินโดแฮชแท็กพิกัดรอบโลกตามใจท่านผู้ชมเราไปดูรอยเท้ายักษ์กันนะครับมันคืออะไรไปดูกัน รอยเท้ายักษ์ที่อินโดนีเซียนะครับอินโดนีเซียก็อยู่ตอนใต้นะครับนี่ของประเทศไทยนี่นะครับอยู่ตรงนี้ ไปดูกันนะครับว่ามันคืออะไร มีตรงนี้เอ้ยนี่ไงมีรูป อันนี้เหรอ อันนี้เหรอรอยเท้ายักษ์ยักษ์จริงว่ะ เบอร์เริ่มเลยอ่ะ มันอยู่บนโขดหินเลยนะผู้ชม น่าจะมีคนทำไว้นั่นแหละแต่ว่าบนโขดหินมันก็ต้องขุดต้องอะไรนะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหรอหรือว่าเขามีตำนานรอยเท้ายักษ์อะไรอย่างงี้ป่ะ อ้าวไหนอ่ะ เฮ้ยเราดูไม่ได้เหรอเราดูได้แค่รูปเหรอเฮ้ยคนเยอะเหมือนกันนี่รถเต็มเลยอ่ะ เขาอาจจะมีตำนานยักษ์อะไรแบบนี้ก็ได้นะนี่ไง รอยเท้ายักษ์จริงหรือเปล่า รอยเท้ายังใหญ่เลยนะฮะ คืออะไรอ่ะ น่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วยนะครับเขาทำที่เดินมาดูด้วยเดินมาดูไอ้รอยเท้ายักษ์เนี่ยนะ เขาแบบอาจจะแบบว่ามีเรื่องราวว่ามียักษ์มันยืนตรงนี้จริงๆอะไรอย่างงี้ป่ะ เขาลงมาจริงจังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเลยนะครับ ยังไงนะผมก็ดูแล้วมันน่าจะคนทำหรือเปล่าเนี่ย อาจจะแบบเป็นสัตว์ประหลาดแบบคนยักษ์จริงๆริมทะเลอะไรอย่างงี้ด้วยตำนานนะคนก็เลยมาดูกันอย่างงี้ป่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่มันได้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวคนเขามาดูกันอะ รอยเท้ายักษ์ที่อินโด มีภาพอยู่ 4,000 กว่าภาพ แล้วทำไมผมดูได้ภาพเดียว เนี่ย 4,395 ภาพก็เข้าไปมีภาพเดียว อะไรครับนี่ นี่คนนี้เขาบอกว่าใหญ่มากนี่รอยเท้ายักษ์ เราดูภาพไม่ได้อยากดูภาพอะ อยากดูภาพเพิ่มเติมนี่ เนี่ยมีภาพเพิ่มเติมอันนี้มีอันนี้ มีอันนี้มีคนมาเยอะนะครับนี่ภาพชัดๆนี่ดูภาพตรงนี้ครับนี่คนนี่รอยเท้ายักษ์นะโอ้โหใหญ่กว่าตัวคนนี้ครับ เดินทางเดินเข้ามานี่ยังยากนะครับ นี่ตอนกลางคืน ตอนเย็นสิไม่ตอนคืน นี่อันนี้ก็รอยเท้ายักษ์นะครับยักษ์มากๆเลย <laughs> นี่เลยนี่ครับ นี่ครับโอ้เขามาดูกันเยอะนะเนี่ย วิดีโอด้วย รอยเท้ายักษ์อยู่ตรงไหนอยู่ตรงนู้นข้างหลังไปแล้ววิดีโอแวบเดียว นี่ก็สตรีทวิวหมุนได้ นี่ไงใกล้ๆนี่ไง นี่ไงโอ้โหเริ่มเลยนะครับ เขาอาจจะไม่ได้อินเท่าแบบรอยพระพุทธบาทเลยเพราะว่าภูมิภาคแถบนี้เขาเป็นอิสลามซะส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดอยู่ตรงภาคกลางนี้แน่นอนว่าโดนปิดทองแน่นอนนะครับโดนจุดธูปไว้แน่นอนอะไรอย่างนี้ดูจากรอยคมของรอยลงไปเนี่ยน่าจะมนุษย์ทำหรือเปล่านะให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้ป่ะ ถ้าเกิดเป็นรอยเท้าแบบ โบราณจริงๆก็มียักษ์อะไรอย่างเงี้ยดูน่าขนลุกเหมือนกันนะ โอเคพิกัดนี้ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม เราไปดูกันที่พิกัดต่อไปเลยดีกว่านะครับพิกัดสุดท้ายของวันนี้นะครับจากคุณชยุทธโตธนพรนะครับบอกว่า พี่ดูนี่สิ และพี่จะช็อกแฮชแท็กพิกัดรอบอวกาศแฮชแท็กครั้งแรกนะครับแล้วก็ให้เป็นลิงก์มานะครับแล้วก็ก๊อปลิงก์มาใส่เลย โอ้ยท่านผู้ชมเป็นการจะปล่อย จรวดนะครับแต่ผมคิดว่ารถมาจอดกันขนาดนี้น่าจะเป็นจุดแค่จุดจำลองนะครับอาจจะไม่ได้ยิงขึ้นไปจริงๆหรอกน่าจะแบบจุดให้ท่องเที่ยวมากกว่านะครับอันนี้รถ Google เหรอทำไม มันดูแปลกๆไม่น่าใช่360น่าจะเป็นรถตะข่าวอะไรอย่างงี้เปล่าเฮ้ยเดี๋ยวไม่น่าครับอันนี้น่าจะเป็นบริษัทที่เกี่ยวกับ Google Map อะดูดิเขามีโลโก้ตรงนี้ด้วยนะครับกดเข้าไปดูดิคืออะไรอะ อ๋อเนี่ยครับเป็นบริษัทที่ทำเกี่ยวกับ360องศาอย่างงี้ป่ะ เขาถ่ายไว้หลายที่เลยนะครับผมเพิ่งรู้ว่ามีบริษัทอย่างนี้ด้วยนะครับ มีส่วนร่วมกว่า 3,000 กว่าครั้งดูดิ มี 2,800 รูปนะครับเป็นบริษัทจริงจังเลยอะเขาก็จะไปถ่าย360องศาแบบคุณภาพสูงอย่างเงี้ยป่ะ ไม่รู้ว่าเขาโคกันไหนกันอะไรกันยังไงนะครับแต่ว่า มีบริษัทแบบนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น จรวดนะครับคิดว่าน่าจะเป็นตัวจำลองไม่น่าตัวที่จะยิงขึ้นไปจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดยิงขึ้นไปจริงๆเนี่ยผู้คนอาจจะเข้ามาไม่ได้ใกล้ขนาดนี้นะครับแต่น่าสนใจดีที่นี่อยู่ที่ไหนทางไปดูกัน โอ้โหเป็น 3D ด้วยนะผู้ชม เป็น 3D ด้วยอ่ะ ผมอยาก เอียง นี่เป็น 3D ด้วยนะฮะนี่ท่านผู้ชม 3D ด้วยครับตัวนี้เป็นจุดปล่อยนะครับนี่จุดปล่อย ว้าว นี่ <laughs> ทำไมตอนนี้ไม่มีจรวดที่นี่นะครับอยู่ที่ สหรัฐอเมริกาแน่นอนนะครับอยู่แถวๆฟลอริดานะครับ ตอนนี้ก็ฟลอริดา เป็นจุดปล่อยนะครับโอ้มีเยอะเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้นะครับโอ้ที่ทำงานของนาซาแน่เลยท่านผู้ชม ว้าวนี่ก็คือจุดปล่อยจรวดนะฮะที่เป็น 3D ให้เราเห็นแบบนี้ด้วยมีรูปภาพด้วยนะครับนี่รูปภาพ ดูกันนี่รูปภาพก็ประมาณนี้นะครับ นี่เลยนี่เลย นี่เลยโอ้โหคนจะปล่อยจรวดมาเยอะแล้วนะครับโอ้โหดีทำเอฟเฟกต์ ว้าว ใครที่ชื่นชอบเกี่ยวกับ อะไรแบบนี้คงจะชอบมากๆนะครับมาสำรวจมาดูกันได้นะครับ เอาละครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับใครที่ชื่นชอบรายการนี้ก็สนับสนุนง่ายนะครับเพียงกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อให้กำลังใจกับเราได้เลยนะครับไงวันนี้กราบขออภัยอีกครั้งครับเรื่องการพูดอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะครับอาจจะเป็นคนเหมือนลิ้นไก่สั้นไปวันหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นร้อนในนะครับโอ้โหเจ็บเจ็บนะครับแต่จะพยายามหายามาทาหาอะไรมารักษาให้เร็วที่สุดเพื่อจะกลับมาใช้เสียงที่ ชัดถ้อยชัดคำนะครับ ยังไงถ้าเกิดใครฟังแล้วอึดอัดก็กราบขออภัยด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอคลิปหน้ากราบสวัสดีครับ